สร้างอาณาจักรอุตสาหกรรมในดินแดนเวทมนต์ตอนที่ 41 ผู้หญิง ผู้หญิงงั้นเหรอ
พวกแกเป็นใครกำลังทำอะไรกับเด็กผู้หญิงคนนั้นกัน
โอ้โอ้โอ้ ทำอะไรล่ะ ก็แค่เล่นสนุกไงล่ะสาวน้อย เธอไม่อยากจะมาสนุกกันกับพวกเราหน่อยเหรอ ใช่แล้วพวกพี่ชายรับรองเลยว่าจะทำให้เธอสนุกแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า เอ๊ะ นี่ ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ช่วยด้วย ลูกพี่ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น มีเรื่องอะไรกัน หยุดเดี๋ยวนี้ ลูกพี่ช่วยด้วย ลูกพี่ช่วยผมด้วย พวกเราไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจอย่างนั้นหรือ
เด็กผู้หญิงคนนี้ถูกพวกนายจับตัวไปใช่ไหม
เธอเข้าใจผิดแล้ว พวกเราเป็นแค่พ่อค้าทาสจากเขตของดยุคเอ็ดการ์เท่านั้น ที่มาที่นี่ก็เพื่อนำทาสเหล่านี้ไปส่งมอบให้กับนายท่านที่ซื้อพวกเธอมาแทนดยุคเอ็ดการ์นี่คือเอกสารขั้นตอนที่ถูกต้องตามกฎหมายของเรา
ดยุคเอ็ดการ์ฉันจำได้ว่านายน้อยเลนเคยบอกไว้
โรซาลินช่วง 2-3 วันวันนี้เวลาเธอออกไปลาดตระเวนน่ะก็สังเกตดูหน่อยว่ามีคนจากทางดยุคเอ็ดการ์มาแถวนี้บ้างไหม
ได้ค่ะนายน้อยเลนมีอะไรที่จะต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะ
สร้างเรื่องยังไงล่ะ
เอ๊ะ
ในเมื่อมันเป็นความเข้าใจผิดถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ถือซะว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นว่ายังไงล่ะ
ถึงแม้จะไม่รู้ว่านายร้อยเลนหมายถึงอะไรที่คำว่าสร้างเรื่องแต่ตอนนี้ก็ทำได้แค่นี้แล้วล่ะในยุคเอ็ดการ์บ้าบออะไรกันกล้าดียังไงมาสร้างเรื่องในเขตของนายน้อยเลนพวกแกทุกคนคุกเข่าลงดีๆซะไม่อย่างนั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ
ยายนี่อย่าให้มันมากไปหน่อยนะ แกคิดจริงๆเหรอว่าจะรอดชีวิตออกไปจากมือคนมากมายขนาดนี้ของพวกเราได้
ฉันจะพูดอีกครั้งไม่ยอมแพ้ก็ตายซะ
ล้นหาที่ตาย
ถ้าไม่อยากตายก็คุกเข่าลงกันให้หมด
คุณหนูโรซาลิน คุณหนูไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ
จับคนพวกนี้ทั้งหมดแล้วโยนเข้าไปในคุกใต้ดินรอการตัดสินจากนายน้อยเลน
ครับ
ลงมือได้ นายน้อยเลนฉันโรสลินค่ะมีเรื่องสำคัญจะรายงาน
เข้ามาสิ
นายน้อยเลนเมื่อไม่นานมานี้ฉันได้จับกุมกองคาราวานพ่อค้าที่มาจากทางดยุคเอ็ดการ์ค่ะ
โอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอปัญหาได้ง่ายๆแบบนี้ ทำได้ดีมากโรซาลินแล้วกองคาราวานพ่อค้านั้นขนอะไรมากันล่ะ
เรียนนายน้อยเลนเป็นกองคาราวานพ่อค้าที่รับผิดชอบการขนส่งทาสค่ะพวกเขามีเอกสารรับรองจากดยุคเอ็ดการ์นายน้อยเลน
กล้าดียังไงมาขายแรงงานของฉันไอ้พวกสารเลวพวกนี้ล้นหาที่ตายชัดๆ ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ